รัชนกศรีนอกอีกแล้ววันนี้รัชนกศรีนอกคือทั้งพรรคเลยเนี่ย
อืม
เท้งก็ทำอะไรไม่ได้พิธากลับมาก็ทำอะไรไม่ได้คือภาพนั้นที่พิธาขึ้นที่สยามมิตรทาวน์อ่ะแล้วมีนักข่าววิ่งกรูขึ้นไปเป็นภูเขาเหล่ากาอยู่หลังพิธาเนี่ย
อ่า
ภาพนั้นน่ะเป็นภาพที่ คือใครก็ตามที่เห็นภาพนี้เนี่ยเราเชื่อ ก็ขอให้เชื่อตลอดไป
ครับ
และใครก็ตามที่เห็นแล้วไม่เชื่อก็ขอให้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าไม่เชื่อเพราะอะไรเอาพี่ก่อน
อ่า
ไม่เชื่อเพราะว่าเราเป็นนักข่าวที่สมัยก่อนเราต้องถ่ายรูปด้วย
อืม
ดังนั้นสมมุติว่าถ้าใครอยู่บนเวที แล้วถ้าเราจะต้องขึ้นไปบนเวทีเนี่ยถ้าเราต้องการให้เห็นว่าเมื่อคนคนนี้ขึ้นมา แล้วข้างล่างเนี่ยมันเต็มเป็นทะเลไปหมดเลยนะแล้วทุกคนลุกฮือเพื่อต้อนรับคนคนนี้ไม่ว่าจะตบมือหรือชัยโยโหหิ้วก็ตามทีเราอ่ะจะต้องเอากล้องซ้อนไหล่เขา เราจะต้องถือกล้องซ้อนไหล่เขาแล้วถือกล้องสูงกว่าเขาอาจจะสูงกว่าเหนือหัวเขาด้วยซ้ำเพื่อถ่ายลงมาอย่างนี้ถูกไหม
อืม อืม อืม
ไม่มีใครหรอกมึงที่ไปยืนถ่ายข้างหลังอ่ะแล้วถ่ายเห็นข้างล่างโดยที่แบบจืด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 แล้วมีคนถ่ายข้างหน้าด้วยนะตึ้งมุมนี้คนถ่ายข้างหน้าตึ้งเพื่อเห็นว่านักข่าววิ่งกรูไปในที่ทางเดียวกันแล้วเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาอย่างนี้
อืม แล้วก็เห็นทีมงานทำเป็นท่าตกใจ นะ
พี่ถูกถ่ายภาพนี้มาเยอะแล้วไงพี่
เออ
เมื่อแบบว่าขอพบกับเจ๊ปองเจ๊เดินขึ้นเวทีเลยปึ้งข้างหลังพี่เนี่ยนักข่าวเต็มเลย
อ่า
นักข่าวเป็น10 กล้องเป็น 10เป็นร้อยเลยนะถ่ายพี่และข้างล่างเนี่ยคือทะเลมนุษย์เลย
อ่า
แค่พี่สวัสดีพี่น้องที่รักทุกคน เนี่ย มันจะมีมุมแบบเนี้ยมุมแบบที่เรารู้มุมไง
อืม
อ้าวนี่มันไม่ใช่แล้วมั้ง
คือเรื่องนี้ต้องยอมเขานะหมายถึงว่าเขาชำนาญ แบบที่พี่พูดเนี่ยนะครับยกเว้นไอ้คนที่มันไม่ทำมันก็แบบอู้หูอู้หูขนาดนั้นเลยเนี่ยนะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเป็นนักการเมืองนะ
อืม
แล้วถึงจุดพีคของเธอแล้วเนี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยจุดพีคของเธอแล้วตกลงมากลายเป็นพระเอกลิเกหลงโรงอ่ะ
อืมอืม
อันนี้น่าอาย
อืม
เพราะมันเป็นภาพจำไปแล้วว่าเธอเป็นลิเกหลงโรงอ่ะน่าอายมาก
อ่า ซึ่งกลับมารอบนี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยพูดจาไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย ก็จำขี้ปากหนังสือมาพูดอีกเรื่องหนึ่งอ่ะมือของคุณเปื้อนเลือดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไร
เด็กเด็กเรื่องเด็ก
อ่า